สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำ
เต้าหู้ทอดกันค่ะ
เป็นอาหารทานเล่นทำง่ายๆ
จะทำไว้ทานเองหรือจะทำขายก็ดีนะคะ
รายละเอียดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ
เดี๋ยวเราไปลงมือทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ จะใช้แบบแห้งหรือแบบเปียกก็ได้ตามชอบได้เลย น้ำ เกลือ ยุ้ยแนะนำให้ใช้เป็นเกลือแกงนะคะ แบบหยาบแบบนี้จะไม่ใช่เป็นเกลือเม็ดเล็กๆ เพราะว่าเกลือแกงแบบนี้นะคะ รสชาติของเขาจะเค็มกลมกล่อมค่ะ เราจะคนให้น้ำตาลพอละลายนะคะ แล้วเราค่อยเปิดแก๊สค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดจากนั้นให้เราใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ
หลัง
สูตรน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ จะแปะลิงก์ไว้มุมขวาบนนะคะ ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มหน่อยๆ อร่อยกำลังดีค่ะ เราจะปล่อยให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลดแก๊สให้เป็นไฟอ่อนค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวน้ำจิ้มนะคะ ความเหนียวของน้ำจิ้มนะคะ ตามชอบได้เลย เดี๋ยวเรามาหั่นเต้าหู้กันค่ะ เราจะใช้เป็นเต้าหู้แผ่นแข็งนะคะ จะใช้เป็นเต้าหู้ขาวก็ได้ หรือจะเป็นเต้าหู้เหลืองก็ได้ตามชอบค่ะ แล้วก็หั่นขนาดตามต้องการได้เลยเดี๋ยวเราไปลงมือทอดเต้าหู้กันค่ะ ตั้งน้ำมันพืชให้ร้อน เราจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มทอดนะคะ พอน้ำมันของเราร้อนแล้วนะคะ ให้เรานำเต้าหู้ลงทอดได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ เราจะยังไม่คนเต้าหู้นะคะ เราจะปล่อยให้ผิวของเต้าหู้เริ่มตึงๆก่อน พอผิวของเต้าหู้เริ่มตึงๆ เราก็ทำการคนได้เลยค่ะ ถ้าเราคนตอนแรกนะคะ เต้าหู้ของเราจะเละได้ค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ในการทอดแต่ถ้ารู้สึกว่ากระทะร้อนจนเกินไป สามารถลดไฟลงได้เล็กน้อยค่ะ ทอดให้เหลืองตามชอบได้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้เวลาในการทอดนานนะคะ เวลาเต้าหู้ของเราเย็นลงนะคะ เต้าหู้ของเราจะแฟบไม่ฟู และเนื้อของเต้าหู้จะเหนียวด้วยค่ะได้ความเหลืองที่ต้องการแล้วเราก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เต้าหู้ทอดของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มกันก่อน น้ำจิ้มของเรานะคะ ที่เราเคี่ยวเอาไว้ โรยด้วยถั่วลิสงป่นค่ะ ถั่วลิสงคั่วแบบสำเร็จรูปก็มีขายนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้ในตามห้างสรรพสินค้าค่ะ พริกป่นตามชอบ แล้วก็ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วค่ะ เต้าหู้ทอดกับน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหวาน อร่อยมากๆเลยค่ะ
ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองมาทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย